สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Halloween หรือว่าเกมไมเคิลไมเยอร์นั่นเองครับผมนะไมเคิลไมเยอร์หรือไมเคิลไมเยอร์นี่ทุกท่านคิดว่าน่าจะรู้จักจาก Dead by Daylight กันมาเยอะครับผมนะหรือว่าคนที่ชอบดูหนังไมเคิลไมเยอร์อะไรแบบนี้ผมนะครั้งนี้มันมีเกมที่เราจะได้เจอกับไมเคิลไมเยอร์แบบตัวตัว มาดวลกับไมเคิลไมเยอร์รับมือมันครับผมนะผมไม่รู้ว่ามันจะมาอีท่าไหนหรือยังไงแต่ว่าน่าสนใจก็เลยมาลองเล่นดูโอเคมากด play คำเตือนมันมีความรุนแรงเลือดและโอ้โหโอเค เจอมาเยอะโอ้ เกมนี้ทำภายในสิบสามวันวุ้ยไวเกินโอเคมา มาลองดูกันผมนะมันคืออะไรอุ้ยมาอยู่เสียงดังโอ้นั่นไง นั่นไมเคิลไมเยอร์ปะแอบดูตูอยู่ข้างนอก โอเคผมนะด้านซ้ายล่างนี่เหมือนจะเป็น item ที่ต้องไปหาเก็บหรือไงหรือ item ที่เรามีวะไม่น่าใช่โอเค เปิดมาซ้ายบนบอกว่าเราต้อง answer the phone นะผมนะคืออะไรคือตอบโทรศัพท์อะไรเงี้ยเหรอแล้วนี่มันเปิดปิดไงเนี่ย เอ๊ะอ่ะเอาแปลกไว้อ่ะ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 อ๋อคือกดตรง งงเว้ย <laughs> อ่ะก่อนอื่นไปตอบโทรศัพท์ก่อนนั่นใครเนี่ย นี่ใครลูกเราไง เออเอาอืม the fuck ทำไมทรงหัวลูกเราแม่งแนวจังวะ รับโทรศัพท์โทรศัพท์ยังไงอ๋อเนี่ยแหละโอเครับปึ๊บ
To all residents.
มา ใครไม่รู้ผมนะโทรศัพท์มาแล้วหายใจลดหูโทรศัพท์ กว้างแหละกวางแม่งมันไส้ <laughs> ต้องส่งทอมมี่ไปนอนเฮ้ยทอมมี่เองใช่ไหม นอนไปแล้วหัวเองนี่มันแนวจริง ไปตัดร้านไหนเนี่ย <laughs> ทีหลังอย่าไปอีกเข้าใจไหม <laughs> ปิดหน้าต่างทุกอันโอเค ปิดนี่ปึ๊บ โอ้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  ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง ทุกอันใช่ไหมไอ้ที่ข้างหลังนี่ไม่ต้องก็ได้เนาะ รอล็อกเหรอหนึ่งถึงห้าเพื่อหาคีย์อืม นี่ได้ไหม ไม่ได้เหรอเรามีกุญแจห้าได้เมื่อไหร่เนี่ย เรามีกุญแจเบอร์ห้าแล้วผมนะปิดหน้าต่างทุกอันนี่ด้วยปะ เหมือนจะไม่ได้เนี่ย เข้าไม่ได้ มีหน้าต่างไหนที่ยังไม่ปิดอีก หรือต้องขึ้นไปปิดถึงชั้นบนด้วยสงสัย ปิดหน้าต่างทุกอันนะผมนะหนึ่งถึงห้าคีย์ เรียบร้อยได้แล้วอืม เปิดสิวะ เปิดสิเปิดประตูไงเนี่ยเออเปิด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 โอเคมันคือมันต้องกดที่ประตูแล้วก็ควบคุมประตู <laughs> ว่าจะเข้าหรือออกเนี่ยกดที่ประตูหนึ่งทีแล้วก็ปึ๊บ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 อืม อืม <laughs> ระบบอะไรวะเนี่ย <laughs> มีระบบแบบนี้ด้วยโอ้มีตู้ให้เข้าได้ด้วยผมเนี่ยลองเข้าดู เพราะว่าผมต้องหลบแม่งแน่เลยถ้ามีตู้ให้เข้าแบบนี้ไม่น่ารอดโอ้กุญแจ ได้กุญแจสามมาผมนะไม่รู้ว่าใช้ที่ไหน โอ้หน้าต่างเดี๋ยวปิดนี้นั้นห้องทอมมี่โอเคปิดหน้าต่างปุ๊บ ห้องนี้ห้องนี้ล็อกอีกแล้ว แจสามได้ไหม ไม่ได้โอเคห้องนี้ล่ะห้องนี้ก็เหมือนกันกุญแจสามได้ไหม ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันโอเค งั้นเข้าห้องทอมมี่ทอมมี่เปิดดิ ทอมมี่บอกนั้นล็อกห้องเนี่ย โอเค ปิดหน้าต่างให้ทอมมี่ก่อนเดี๋ยวอืมปิดตู้ฮึบ แล้วปิดหน้าต่างให้ทอมมี่เอาปิดไปสิปิดไปสิเอา ปิดยากที่ประตูเนี่ย <laughs> อ่ะฮึบปิดหน้าต่างเอาปิดไม่ได้ ชั่วไปเดี๋ยว Objective เราหมดแล้วผมนะก็แปลว่าเสร็จแล้วมั้งแล้วไงต่ออะ ทอมมี่แม่งนอนอยู่เนี่ยเออประตูแม่งเปิดปิดลำบากชิบเป่งเลยต้องอยู่ในมุมที่ถูกต้องแม่งเปิดปิดยากเหลือเกิน ทำไมมันจะมาแล้วไง ห้องมันก็ขยันล็อกเหลือเกิน ตอนนี้ Objective ไม่มีแล้วผมนะแปลว่าผมปิดครบแล้วดีทั้งนั้น แล้วไงต่อมันไม่ยอมบอกว่าต้องทำอะไรต่อตอนนี้ เออเว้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 อเราต้องไปเปิดประตูให้เหรอ แล้วปิดโทรทัศน์ได้ไหมรำคาญ เสียงอะไร ไม่ไม่จะปิดโทรทัศน์ปิดตรงไหนวะ ปิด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 ไม่ได้ช่างแม่งก็แล้วกัน เมื่อกี้เสียงอะไร เราจะเปิดต้องเปิดประตูใช่ไหมเนี่ย door lock อันนี้ไป ไม่ใช่เหรอ ไล่กุญแจสามนี่ไขตรงไหนปะ เอ้ยอุ้ยตัวอุ้ยหาสะดุ้ง เช็ดเคล ยื้อกุญแจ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 ไม่ไม่กุญแจกุญแจ ไม่ได้เลยเมื่อกี้เห็นแล้วผมนั่นไงไมเคิลไมเยอเอาแล้วมึงเออเออ restore the power from the basement อ่าเอาไฟใช้ไหม คือเราต้องหาพลังงานกลับมาจากชั้นใต้ดินนะผมนะ แล้วแม่งจะมาเลยไหมเนี่ยเรารีบไปที่ basement แล้วไอ้ชั้นใต้ดินมันอยู่ที่ไหนวะ กูจะรู้ไหมเนี่ย เรายังไม่เห็นชั้นใต้ดินเลยบอกให้ไป restore ในชั้นใต้ดินเอ่อกุญแจสามไม่ใช่ fuck me เออแล้วชั้นใต้ดินมันอยู่ไหนวะไอ้เวรเลย กุญแจสามก็ไม่ใช่กุญแจสามนี่มันอยู่ที่ไหนเลยไม่ได้เปิดกุญแจสามเลย ต้องไป restore ชั้นใต้ดินแต่นี่มันขึ้นชั้นสองชั้นใต้ดินมันไปทางไหนวะ basement basement มันไปทางไหนอะแล้วตอนนี้แม่งมืดมากผมนะมองไม่เห็นหาอะไรเลย เนี่ยกุญแจสามได้ไหมไม่ได้โอ้มีกุญแจสี่ เรามีกุญแจสี่เป็นไรกูได้มาตอนไหนวะเนี่ย <laughs> What the fuck โอ้แล้วก็ได้นี้ด้วยนี่คืออะไรอ๋อกระสุนเหรอได้กระสุนมา อืมสามไม่ได้สี่ได้ไหมสี่ก็ไม่ได้เหมือนกันก็เปิดมั่งไม่เคยได้ แล้วกุญแจสี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ผมนะแต่ว่าอาจจะไปเปิดข้างล่างได้เราไปข้างล่างก่อนแล้วกันมันจะเข้ามายังวะ เดี๋ยวเพิ่งเข้ามานะเว้ย ต้องหาทางไปอยู่ เราคงไม่ต้องออกไปเนาะก็เนี่ยได้กุญแจเอ๋อ ไม่อันนี้เปิดอยู่แล้วอ่านี่นี่กุญแจสี่อ่ะกุญแจสี่มานี่ ได้ไหม ไม่ใช่อีกเหรอวะนี่ไง เฮ้ยไล่ basement มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ป่ะ นายเป็นกุญแจสี่ป่ะกุญแจสี่ครับ เออใช่จริงด้วยโอเคอ๋อโอ้ยมันเป็นกุญแจออกไปข้างนอกเหรอ แล้วมันอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอกูออกมาอย่างนี้จะปลอดภัยไหมเนี่ย <laughs> ไฟฉายก็ไม่ค่อยช่วยหาเลยผมนะมองแทบไม่เห็นอะไรเหมือนกันนี่อะไรอะไปได้ไหมมุดเข้านี่ได้ไหม <laughs> น่าจะไม่ได้นี่อะไร มีอะไรเกิดขึ้นโอเคเอ่อนี่ปะ ล็อกอ่าสาม ได้จริงด้วยนี่คือกุญแจ basement ของผมในกุญแจที่สามเนี่ยก็ว่าอยู่เปิดดิเออ มาแล้วผมนะต้อง restore ไฟเหรอ restore power นี่ปะ ตึ๊บเรียบร้อยโอเค แล้วไงต่อ เปิดประตูเข้าแล้วเดี๋ยวแม่งต้องมาแน่นอนกูหลบก่อน If you turn off the flashlight Michael จะไม่เห็นจากไกลๆโอเคงั้นปิดก็ได้ ได้ยินเสียงแม่งมาวะ มาใช่ไหมเนี่ย ดีนะกูหลบก่อนนั่นไง จะสะดุ้งทำไมเรา อะไรเล่ามึงเห็นเหรอกูหลบในตู้มึงเห็นกูอีกเหรอเห็นได้ไงวะกูหลบอยู่ในตู้แอร์ อ๋อต้องพยายามควบคุมลมหายใจด้วยการกั้นหายใจ ที แอล กด ที แอล มันจะเป็นการกั้นหายใจผมนะมันจะไม่รู้เหรอ คือมึงรู้ว่ากูอยู่ในตู้แต่ว่ากูกั้นหายใจมันจะไม่รู้เหรอวะมึงตรวจสอบด้วยการแบบว่าจับลมหายใจเนี่ยนะ เช็ดเคลแม่งหวกตูทะลุตู้เลยโหดชิบหาย สะดุ้งเฮือกเลยแม่งพอยัง เกือบตายเว้ยมันทุบทีเลือดสาดเต็มหน้าเลยผมเนี่ย ไปยังวะไปแล้วมั้ง เฮ้อ ไงต่อทีนี้ เอ่อในนี่มีกุญแจกุญแจสีเหลือง เอ่อมีอะไรอีกข้างในนี้ ปืนมีไหมเออหาเก็บปืนยิงแม่งโคตรโหดเลย ไปแล้วโอ้ย มันจะมาอีกไหมเนี่ย เปิดไฟเหอะมองไม่เห็น ช่างแม่งจะเห็นก็ช่างมัน <laughs> ตอนนี้ก็ if you sneak holding นี้ ไมเคิลจะไม่เห็นเหรอ ถ้าเกิด holding ซี แอล ไว้ไมเคิลจะไม่เห็นแอบอู้ อู้กูวิ่งอู้ อู้วิ่งกูวิ่งเลยนะเข้าตู้ฮึบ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 เรียบร้อย กด ซี แอล ค้างเลยแม่ง Objective คือฆ่าไมเคิลไมเยอร์ฆ่าไงวะ ฆ่าได้ด้วยเหรอ ตัววิ่งหลบมานี่ทันบอกวะ ไม่แน่ใจ ตู้ว่าสั่นเหลือเกินเอาไม่ตู้สั่นเอง แม่งเอ้ย ไปยังไงเพลงมึงนี่มันทำไมมันขนาดนี้วะยังไม่เห็นตัวสักที ไปยังวะเนี่ย ไปมั้ง คิดว่า โอเคฮึบ เออเออมันอยู่ในนั้น ไม่อยู่ในนั้นเว้ยโอเค ผมหลบเข้านี่ก่อน มาปะ มันจะมาไหมเนี่ย ถ้ามาจะเห็นจะไกลๆได้ไงมาวะมาวะเนี่ยมันเดินมาเนี่ย เดินมาไหมมันเดินมาวะโอเคเราไปก่อนละ เวยเลยเพลงอย่างดังเลยแค่ว ทำไงวะเอ้ยเดี๋ยวกด ซี แอล อย่าลืมเข้าตู้ปุ๊บต้องกด ซี แอล ค้างไว้ผมเนี่ย เพลงมันอะไรมันจะขนาดนั้น ไปยังไงจะรู้ได้ไงมันไปยัง ต้องฆ่าไมเคิลไมเหยอฆ่าไงวะ โอเค เพลงมันหายไปแล้วมั้ง แต่คือต้องเข้ากลับเข้าไปบ้านไงแม่ง แล้วมันก็เฝ้าอยู่แต่ตรงเนี้ยก็ไม่ได้ไปที ไปมั้ง โอเคงั้นรีบไป มองไม่เห็นอ๋อเห็นแล้วไปแล้ววิ่งวิ่งเออนี่ว่ะเดี๋ยวไม่ใช่ยาว ปิดปิดไปทุก แอบเนียน เห็นเปล่าวะไม่รู้มันเห็นเปล่ามองไม่เห็น มันมาเปล่าเอาเห็นเห็นมีดแม่งอยู่วู้ไปแล้ว มีห้องไหนที่ไม่เปิดอีกวะห้องบนปะนี่ปะฮึบ สอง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  ไม่ใช่เอาอีห่าเอ้ย นี่วะนี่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 สองสองสอง ใช่ใช่ใช่ห้องนี้โอเค ปิดปิดปิดเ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 ยอะเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยปิดปิดปิดไฟ what the fuck เดี๋ยวให้กูเข้าดิเฮ้ยเดี๋ยวกูตายมาเดียว เรียบร้อย เออทันปะเมื่อกี้กูจะติดอยู่หน้าตู้ ไอเวรเลย เมื่อกี้ติดแงกตั้งนานเกือบเข้าไม่ทันเอ๊ะเอ๊ะมามามันมามาดีแล้วดีแล้ว มันเข้ามามันเข้ามากด ซี แอล ค้างไว้ ไปยัง พอเราหันไปถูกทางหน้าจอจะสั่นนะผมนะบอกให้รู้ว่าตัวเห็นแม่ง ไปยัง เฮ้ย ไม่ประตูเปิดเอง เมื่อกี้มันเปิดหาเหรอ แต่เพลงหมดไปแล้วอะเนี่ยเมื่อกี้ประตูแม่งเปิดเองกูตกใจหมดฮะ โอเค อ่าในนี้มีปืนใช่ไหมตูรู้นะ เจอกระสุนอีกแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย เก็บสิเอาเก็บไม่ได้ กูเจอแต่กระสุนแล้วปืนอยู่ไหนเฮ้ย what the fuck no โอ้ยทุบกูหัวแตกตาย หาปืนไม่เจอทันไม่รู้ทำไม ตายแล้วทำไงอะ แม่งเอ้ยเอามาเริ่มนี่ใหม่เลยเวรกรรม ปืนมันอยู่ไหนวะคือเราต้องฆ่าไมเคิลไมเหยอแปลว่าต้องหาปืนปะ ประเด็นคือหาปืนไม่เจอแล้วแม่งก็มาเนี่ยไมเคิลไมเหยออย่างไวโอ้ เจอกุญแจ ฮึบวิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไรเรากูหลบแล้วหากูไม่เจอ เออกด ซี แอล ไว้มันจะไม่เห็นนะผมนะถ้าไม่กดนี่คือแม่งมาหวดคาตู้เลยโคตรโหดเลย <laughs> เกมนี้มันระทึกเหมือนกันเนี่ยทำเล่นไป <laughs> เดินอย่างช้าไมเคิลไมเหยอเนี่ย มันน่าจะอยู่ในห้องนั้นนะก็มันก็เป็นที่สุดท้ายแล้วอะ ใช่ไหมมันน่าจะอยู่ในห้องที่ผมเข้าไปตรงนั้นแหละผมแค่หาไม่ทัน มันจะอยู่ในห้องนั้นเพราะมันไม่น่าจะอยู่ห้องอื่นแล้วอะ ห้องอื่นมัน ไม่รู้มันจะอยู่ตรงไหนแล้วถ้าไม่ใช่ห้องนั้น อืม เอ้าไอ้หายังอยู่กูเห็นนะ ยังเดินไม่ถึงเลยฮะเดินอย่างช้า แถวนี้มีอะไรบ้าง มีแก๊สเหรอ แก๊สนี่คือเรายิงให้แก๊สระเบิดใส่หน้าแม่งได้ปะเนี่ย <laughs> มันเข้าไปแล้วผมนะ ยึก แอบเนียนนี่ฆ่าไมเคิลมาเยอะ objective มาแล้วไปมั้งไปมั้ง ใจเอ๋อยู่นั้นเว้ยอยู่ข้างตัวกูเลยเฮ้ยตบกูล่วงโอ้กูปิวขึ้นมานี่ what the fuck what the fuck กูไม่รู้ตัวบินมาได้ไงแต่กูไปแล้วบายวี สองฮึบ เปิดด้วยโอเคฮึบปึ๊บแล้วก็ไปนี่แล้วก็ปึ๊บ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 หลบนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยหาของฮึบ แม่งเอ้ยโดนหวดไปทีหนึ่งรู้สึกว่าเราต้องห้ามโดนหวดสองทีใช่ไหมทีแรกยังได้แต่โดนหวดอีกทีคือตายเลย แม่งเอ้ยแล้วปืนจะไปหาที่ไหนวะ เอ้ยหวัดดี ไม่เห็นกูหรอกแหมทำเป็น เฮ้ ว้าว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  ตกกระจ้า เนี่ยทำไมประตูเปิดเองวะกูตกใจหมดห่า เปิดทำไมเนี่ย <laughs> ปิดตู อุ้ยแล้วมันมาจากไหนเราไม่รู้ไปแล้วดูดูมันโดหลบไม่ทันหลบทันปะ หลบอย่างนี้ดักก็ได้เหรอ กูมองไม่เห็นโอ้ยมันมืดเกิน ทำไมเอาแม่งตามแบบตบ แบบเอาให้ตายตรงนี้เลยเค ก็โหดไปเปล่าวะ อ่ะมาเริ่มใหม่ตรงนี้แล้วรอบนี้ กุญแจไม่มีอ้าวไม่นี่มันโอ้โหถอยมานี่เลยนี่หว่า ต้องเล่นใหม่แต่ตรงนี้เลยอ้าวเฮ้ย ดูยกูตบกูปิวกูไหลไปเลยอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> ออกแนวฮะกุญแจยังไม่ได้เลยต้องกลับมาเอาใหม่โอ้รอบนี้ มันถอยไกลไปหน่อย ปืนอยู่ไหนวะ <laughs> ฟักมีเอ้ย มันอยู่ห้องนั้นใช่ไหมมันไม่น่าจะอยู่ที่อื่นเลยใช่ไหม อืม แต่ฮาตรงโดนตบครั้งแรกผมนะแม่งไหลสไลเดอร์ไปกับพื้น <laughs> พลิ้วเหลือเกิน นี่นี่ไงเอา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 หน้าตัวก็กระตุกเหลือเกิน มันไม่รู้อย่าทำสำออย แมงคือมันต้องเงียบขนาดไหนวะเนี่ยมันถึงจะไม่รู้ตัว จะวิ่งไปทีไรแม่งวิ่งมาตลอดเลยเศษ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงได้ปืนแล้วมาไงไม่รู้ผมนะผมได้ปืนแล้ว โอเคโอเค กูมีปืนแล้วแซด เข้ามากูยิง กูมีปืนแล้วเว้ย หยิบปืนได้จากข้างเตียงผมนะ ไม่รู้มาจากไหนผมยังไม่เห็นปืนเลยเก็บมาได้เฉยแบบงงๆแต่ก็โอเค เข้ามากูยิงนะเว้ย ต้องยิงกี่นัดวะนัดเดียวตายเลยไหม ต้องยิงหัว headshot แน่นอน กระสุนมีเท่าไหร่ มีสองนัด นัดหนึ่งอยู่ในปืนแล้วแล้วก็ให้เติมอีกสองนัดรู้สึก จริงๆก็มาแสด มันเปิดประตูเข้ามากูยิง <laughs> เข้ามาดิวะ เว้ยเด้ย มันนิ่งเหลือเกิน จะมายัง เปิดตู้ ไม่เห็น มันไม่มา ระหว่างนี้เราหากระสุนเพิ่มเผื่อจะมีวันนี้ มีกระสุนเพิ่มไหม อาจจะไม่พอ ปิดตู ไม่มีอืม อย่าเข้ามานะเว้ย มีปืนนะมึง ยิงไส้แตกค่อยบอกให้ เสียงเปิดปิดประตูก็ดังเหลือเกินมันยังไม่มามันยังไม่รู้ อยู่หูมันก็ตึงเลย ก็โอเค โอ้ย ฝักหมี ฝักหมี อู้เสียวสัตว์ได้ปืนมาแล้ว กระสุนจะอยู่ข้างล่างลงไปยิงแม่งดีไหม จะขึ้นมาไหมวะ มันหายไปไหนวะเนี่ยแต่กูมีปืนปุ๊บมึงหายเลยนะ เออ เอาแม่งหายจริง แม่งกูได้ปืนแม่งหายเลยเออไม่รู้หายไปไหน โอเค ตอนนี้เราอาจจะหากระสุนเพิ่ม อาจจะมีกระสุนอยู่ในห้องพวกนี้ หายไปถึงไหนวะเนี่ย มีไหมโอ้นี่นี่เห็นไหมนึกแล้วต้องมีโอเค ได้มาแล้วผมนะสามนัด ออกได้ไหมเนี่ยออกไม่ได้โอ้มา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 มีปืนเว้ย ยิงหัวแม่งเอาดิชักปืนอะไร ยิงหัวแม่งหน้าสะบัดเลยเคโคตรโหด เออชักปืนโอเคเออยิงหัวแม่งยิงหัวแม่ง เคลนี่มึงถึกจังวะ ยิงหัวแม่งยิงหัวแม่งอะไรอะไรแม่งมองหน้าดิมาเจอสเต็ปวนโต๊ะกูหน่อย ไม่ได้กินหรอครับยังจะตายไหมเอาหัวแตกเลยเค no ไมเคิลไมเยอร์ หูดูตาย <laughs> ดูสภาพ <laughs> ตายยืนตรงเลยเค โคตรอนาถเลยไมเคิลไมเยอร์สุดท้ายมันก็แค่คนใช่ไหมกูหาปืนได้ยิงแม่งทิ้งเลยเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะยิงอีกทีอืมอืมเก่งเหรอ เก่งกูมีปืนด้วย <laughs> อืมอืมยิงหัวแตกเลยงั้นอันเก่งเก่งนี่เรียบร้อย เย้ baby รู้มากเลยอยู่ใครเอาอีกแม่งกูมีกระสุนเหลือ <laughs> โอเคผมนั่นคือเกมฮาโลวีนหรือว่าเกมปะทะไมเคิลไมเยอร์ตัวตัวผมนะเกมก็มีแค่นี้ผมนะเพราะอย่างที่รู้กันตั้งแต่แรกว่าเกมนี้ทำแค่สิบสามวันแต่ทำมาได้ดีนะถ้าเพิ่มระบบเพิ่มอะไรไปนี่น่าสนใจขึ้นเยอะเลยโอเคนะใครชอบคลิปนี้ดูกันแล้วแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมอะไรแบบนี้กดไลค์กันเยอะผมนะผมเล่นเกมแฟนเกมอะไรก็ทิ้งกดคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye หน่อย good night.